รายงานผลการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน นางสาวอัมพรสุริยวงศ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ชำนาญการ โรงเรียนบ้านอุดมทรัพย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 ประวัติส่วนตัว นางสาวอัมพรสุริยวงศ์ อายุ 48 ปี บรรจุในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2558 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาปฐมวัย ปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ รับเงินเดือนอันดับคศ2 ขั้นเงินเดือน 28,700 บาท ภาระงานสอน ครูประจำชั้นอนุบาล 3 ชั่วโมงการสอน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย งานงบประมาณ 1. งานการรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณ 2. งานขอโอนและเปลี่ยนแปลงงบประมาณ 3. งานตรวจสอบติดตามและรายงานการใช้งบประมาณ งานวิชาการ 1. งานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 2. งานพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 3. งานพัฒนากระบวนการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน 1. จัดทำหลักสูตรและหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ 2. จัดกิจกรรมการเรียนรู้และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ 3. จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญแบบ Active Learning 4. ใช้สื่อและนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เช่น เกมการศึกษา บัตรภาพ บัตรคำ 5. พัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินพัฒนาการที่หลากหลายเหมาะสม 6. ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน 7. จัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เหมาะสมกับหน่วยที่เรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ 8. ใช้กิจกรรมจิตศึกษา การเล่านิทาน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบในการติดตามและส่งงาน ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 1. จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนอนุบาล 3 2. รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียน ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 3. จัดทำโครงการต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย ตามที่โรงเรียนแต่งตั้งให้รับผิดชอบ 4. ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 3.2 มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 3.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้จัดทำได้ทำประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้ชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ศึกษารูปแบบวิธีการสร้างชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ ใช้กระบวนการ PLC เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา พัฒนาสื่อและนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล 3 เพื่อให้นักเรียนรู้จักการสังเกต การจำแนก และการสื่อสาร ผลลัพธ์ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 ร้อยละ 92 มีผลการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์สูงขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 ได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้ชุดกิจกรรม รู้จักการสังเกต การจำแนก และการสื่อสาร มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา 1. ครูประจำชั้นอนุบาล 3 2. ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี 3. งานแผนงานและโครงการ จัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา 2567 4. งานชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพ การรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ